สวัสดีครับสวัสดีกันในเมืองสตูลนะครับวันนี้นะครับวันอังคารที่แปดพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับนี่คือ ประเพณีงานลอยกระทงในจังหวัดสตูลครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับนี่คือขบวนเฮ นะครับเฮกระทงในเมืองสตูลครับมีเกิดขึ้นทุกปีครับในเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะครับนะครับแต่วันนี้แต่ละคนแต่งตัวสวยๆงามๆกันต่างเพนนะครับ คนนี้น้องโตนกับสวยว่าเปลือน กลองยาวแต่ละคนก็งามนะครับวันนี้ครับปวดชมกันเต็มที นี่เป็นสมาชิกสภาเทศบาลครับ ครับสวัสดีครับ ครับ ครับ <laughs> นี่คือบรรดากระทงนะครับหน่วยงานต่างๆโรงเรียนต่างๆนะครับช่วยกันประดิษฐ์ประดอยนะครับมาแข่งกันนะครับว่าก้องใครงามว่าเปื่อน นี่เป็นของเทศบาลหนึ่งครับ นี่ของโรงเรียนเทศบาลสีครับ อันนี้เป็นส่วนตัวนะครับเข้ามาโชว์กับเข้ากันครับสวยมาเลยของโรงเรียนเทศบาลสองครับ เป็นรูปพญานาคนะครับงามนัดครับทำ อันนี้นะครับอันฮิตเดียวนะครับแต่ว่าสวยครับของ หอศิลป์อบจเมืองสตูลครับ นี่เป็นของโรงเรียนอนุบาลเมืองสตูลครับ อนุบาลเทศบาลเมืองสตูลนะครับทำเป็นรูปยาเสพติดนะครับยาบ้านะครับอย่าเข้าไปแขมันครับ ไอ้ยาอันนี้สวยนัดครับ เป็นรูปลิงนะครับขึ้นลูกเปล่า อันนี้ของโรงเรียนต่อสามครับ นี่เป็นรูปเรืออวนลากนะครับเป็นของส่วนตัวมาโชว์เขาเข้ากันครับ มานี่ทำนะครับตำรวจไทยพยาบาลนะครับแล้วก็ป้องกันยาเสพติดนะครับ ของโรงเรียนทอสองครับ นี่ของกองช่างสตูลครับ เลยแต่ช่างตั้มแม่เอ้ยแม่ อันนี้ของรวมชุมชนเขตสามครับ เป็นรูปวิถีชาวบ้านนะครับ เป็นกระทงปิดท้ายวันนี้ครับ และก็ตามโดยรถโบราณของเมืองสตูลครับอ่านี่ครับถนนนะครับรถเบงครับวันนี้ครับ นี่เป็นคณะกรรมการนะครับมา ดูกระทงว่าอันไหนที่งามว่าเพื่อนนะครับ ได้ข่าวว่าอันนี้เป็นตัวเต็งครับ สังเกตได้นะครับว่ากรรมการเล่นในหมากเปือนอันนั้นจะตัวเต็งครับ ก็จบบรรยากาศงานลอยกระทงเมืองสตูลไว้แค่นี้นะครับ